เอายังฮะ ก็วันนี้ผมกับกรีนสองคนนะครับ พวกเราก็มามาร่วมงาน Shopee สิบสอง สิบสอง นะครับ ก็ตรงกับเอ่อวันเกิด Shopee ด้วยเป็น สิบสอง สิบสอง Birthday Sale นะครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเอ่อเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย ก็คือแบบมีดารามาแบบเพียบเลยครับ แล้วก็มีเกมสนุกๆ เยอะแยะมากมายเลยฮะอ่ามีเกมอะไรบ้างพี่กรีน
<laughs> ก็คือก็คือใน สิบสอง สิบสอง อันเนี้ยค่ะ เป็นตรงกับวันเกิดของ Shopee ด้วยก็เลยเป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่มาก เขาก็เลยเหมือนแบบจะมีทั้งแบบไลฟ์นะคะ มีทั้งอ้อที่สำคัญคือมีแคมเปญแบบ
ครับผม
เยอะมากๆของ Shopee ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็เราเนี่ยจะเหมือนแบบมีวันที่ สิบ สิบสอง สิบสอง เนี่ยเราก็จะออกอากาศวันนั้นนะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามช่วงเวลา หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ แบบต้องมาร่วมดูกันอะมาดูกันทุกๆคนเลยเพราะว่ามีแบบความสนุกนะคะ
ใช่
มีเกมโชว์นะคะ แล้วก็มีแจกเงินรางวัลต่างๆด้วยรวมมูลค่าเกือบ สิบสอง ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
สำหรับคู่เราเป็นแบบสายช้อปปิ้งออนไลน์อยู่แล้วไหมครับ
ใช่
ก็ส่วนเอ่อผมก็ใช้ Shopee แบบประจำอยู่แล้วในการช็อปออนไลน์เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงโควิด เราก็เอ่อใช้ช่องทางออนไลน์ในการ Shopee เอ้ยใช้ช่องทางออนไลน์ในการช้อปปิ้งน่าจะง่ายกว่า
ช้อปปิ้ง ใช่ใช่
เห็น
ครับผม
ค่ะ
ว่าคุณกรีนชี้มาที่ตัวเองเลยแสดงว่าเราก็ช็อปหนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือกินคือเราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมช่วงกระเช้าสีดาที่หยุดไป กินก็จะแบบว่า
นี่
ก็ต้อง mention นิดนึง <laughs> ก็คือก็คือจะอยู่ตรงนั้นก็คือจะอยู่กับ Shopee ตลอดเวลา คือกินใช้ Shopee จริงๆ ใช้ตลอดเลยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบได้ดูไลฟ์บ้างสะสม
อืม
coin บ้างอะไรเงี้ยหลายอย่างมาแล้วคือ Shopee แบบการขนส่งทุกอย่างคือดีมากตรงเวลาเป๊ะๆกินไม่เคยได้ของที่ผิดพลาดเลยจาก
ใช่ครับ
Shopee เลยค่ะ
ซึ่งคนนี้คนสั่งคนนี้จะเป็นคนรับ
ใช่อันนี้เป็นคนรับของ
ใช่ เป็นคนรับของให้
ไม่ใช่คนจ่ายหนูจ่ายเองค่ะอืม
บางครั้งก็จ่ายให้เออ
ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ
เชิญคนมาช้อปปิ้งสิบสอง
เธอฝากเลย
ครับ ก็เอ่อ
อะไร
ฝากแบบ เอ่อแฟนๆนะครับ ก็สั่ง Shopee สิบสอง สิบสอง
<laughs>
กันเยอะๆนะครับต้องบอกว่า
กี้เป็นหัวเราะ
เอาขำอะไรวะ
ไม่ใช่
ขำอะไรวะ
ต่อไม่ใช่เออต่อต่อขอโทษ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 
อ่ะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อ Shopee สิบสอง สิบสอง นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่แบบ big sale มากๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบสั่งกันเยอะๆแล้ว สั่งกันเยอะๆนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยลด แบบเยอะมากๆเลยครับผม
ก็คือเชิญชวนทุกคนละค่ะ ทุกคนละกันนะคะ วันที่ สิบสอง สิบสอง นะคะ ช่วง หกโมงเย็นนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูไลฟ์กันนะคะ แล้วก็มาดูความสนุก แล้วก็มีไลฟ์ต่างๆนะคะ มีโชว์ มีเกมโชว์ แล้วก็พวกเราแบบ จะเลอะจะเละเทะขนาดไหน แล้วก็สนุกสนานขนาดไหนเนี่ย
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนมาร่วมดูกันตอน หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็มาร่วมเล่นเกมด้วยนะคะ อืม
อ่าธันวาถามถึงเรื่องที่กรีนฝากไข่เรารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่ากรีนตอบฝากแล้ว
ก็จริงๆเรื่องฝากไข่ของกรีน กรีนเขาฝากมาตั้งนานแล้วเนาะใช่ไหม
สองปี
สองปีแล้วก็ตอนนั้นเราก็แบบเอ่อคุยกันว่าแบบเออตอนนี้ตอนนี้กรีนตอนตอนนั้นกรีนเขาแบบอายุแบบยังแข็งแรงอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยังแข็งแรงแต่ว่า ตอนนั้นสมบูรณ์กว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเขาก็เอ่อได้เตรียมการเอาไว้ก็รู้สึกว่าก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับ
หมายความว่าไงวะ
เราเห็นด้วยแค่ไหนหรือว่ายังไง
อ
จริงๆธันวาเป็นคนืแนะนำเรา
มใช่ครับผมผมเป็นคนแนะนำ
ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ่อการที่เราฝากไข่ตอนที่แบบอายุที่แบบสมบูรณ์อะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่า
มดลูกเรายังแข็งแรง
ใช่ครับผมผมผมรู้สึกว่าเอ่อมันมันน่าจะแบบดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็เรายังมีแบบเป้าหมายหลายๆอย่างที่เราแบบเอ่อเรายังทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ่อก็ยังยังไม่ยังไม่ชัวร์ว่าแบบจะพร้อมเมื่อไหร่ก็ฝากไข่ไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับผม
แสดงว่า plan การแต่งงานของเรานี่คือยาวนานแน่ๆใช่ไหม
มองหน้าทำไมล่ะ
เพราะว่ากินกินต่อไปแล้วไงกินต่อไปแล้ว
ก็
ไม่เขาบอกว่าเออพอข่าวมันออกมาปุ๊บคงเริ่มมองว่าแต่งปีหน้าแน่นอนเราก็ใช้ไข่เลย
แน่นอน
ฮะ
ไข่จีนอ่ะ เออ
ไข่กี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไข่ที่ถูกฝากไว้
เออธันวารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ
ไม่ก็ตอนนี้ผมมองว่าต่างคนก็มีแบบหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างคือเขาก็มีแบบหนี้ที่บ้านแล้วก็เอ่อเรื่องเรื่องหลายๆอย่างที่จะต้องแบบต้องเคลียร์
ภาระภาระ
โอ้ปวดคอ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็มีเป้าหมายของเราแบบในเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยก็อยากแบบโฟกัสในเรื่องนี้ก่อนอะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าปีหน้าโอกาส
งงงงไหมแบบว่าเขาบอกว่าปีหน้าเราจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่มีใจที่อยากจะแต่งตอนนี้อะไรเงี้ย
ยังไม่ยังไม่ถึง
ยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย
พี่กินกินหมอ
ฮึ
ไม่พี่บอก
ไม่มันมีข่าวออกมาว่าปีหน้าเราจะแต่ง
โอ้ ก็อ่านแล้วก็รู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบเราก็ยังแบบเอ่อยังทำงานตรงนี้อยู่เนาะแล้วก็ปีหน้าเราก็ยังมีแบบละครละครแล้วก็มีงานแบบในวงการอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราสองคนก็ยังไม่ได้แบบพร้อมขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ก็รักกันไปก่อนครับ
ถามถามกินใช่ไหมคะอ๋อ
ก็ก็คนนี้แหละครับ รักที่สุดแล้วฮะ
อันไหนกินพี่เอออ่ะลำนำตอบก่อน
กินอย่ายอมลูก
ก็
ไป
สำหรับตอนนี้นะคะรำนำคิดว่าคนนี้ก็ใช่แล้วล่ะค่ะ
กลับมาซ้อมบทกับกับผมที่บ้านบ่อยมากเลยที่เล่นที่เล่นดีในในละครเนี่ย
บทอะไรคะบทอะไรคะ บทอะไรบทอะไร
บทตบบทตบ
ไหนก่อนดีกว่า
บทตบอ๋อ
ไม่แหมไม่ใช่บทอย่างนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอืม
จริงๆจริงๆเราตั้งเป้าไว้ว่าจะมีสักกี่คน
ฮะ
อนาคตหมายถึงลูก ที่เราคิดคุยคุยกันไว้อะ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่บอก
มันไปถึงเรื่องนี้ได้ยังไงอะพี่
อ๋อ นั่น
เพราะว่ามัน
ไม่มันก็
น่ะสิ
ต้องต่อยอดจากไข่ไงเออ
ต้องมีการวางแผนไงเพราะเราฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้วเราก็
อ๋อ
ว่าเราจะใช้กี่ใบว่าเออยังไง
ใช้กี่ใบ เหมือนหมวกเลยใช้กี่ใบอะ
เอางี้ดีกว่าผมผมกับกรีนเป็นคนที่แบบเป็นคู่ที่แบบค่อนข้างที่จะทะเลาะกันเช้าเย็นเลย ผมว่าน่าจะลูกดกครับ
พี่ต้องการตรงนี้แหละ
กรีนว่าไงบ้างคะ
ยังไงคะลูก
ไหวไหมคะ
ไม่ไหวสิคะใครจะไหว <laughs> คือคือณตอนนี้กิมไม่ได้มองว่าจะต้องกี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามองแบบเป้าหมายที่เรื่องของของงานมากกว่านะปัจจุบันอะไรเงี้ย แล้วธันวาเองเขาก็มีเป้าหมายในเรื่องของการแบบทำอาหารเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะแบบเปิดร้านทำ fine dining เหมือนที่เราเห็นข่าวอะไรเงี้ยค่ะ คือกินก็แบบพยายามจะ support เขาด้านนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยที่เราจะช่วยได้ เพราะเราทำอาหารไม่เป็นเรากินเป็นอย่างเดียวอะไรเงี้ย เออส่วนกินส่วนเขาเนี่ยก็จะ support กินในเรื่องของการแสดงงานต่างๆเลยค่ะ ซึ่งแบบเออกินก็แบบเริ่มงานเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราบางทีเราก็จะเหนื่อยบ้างเขาก็แบบมีไปรับไปส่งเราบ้างช่วยเหลือเราอะไรอย่าง
อืม
คิดว่ามันจะอีกนานไหมว่าสองคนจะมีเป้าหมายเดียวกันสักทีเหมือนต่างคนต่างมองเป้า
เงี้ยค่ะ อ๋อนี่คือที่นักข่าวเยอะคือจะมาถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่หรือแต่งตรงนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะเอาจริงๆบอกตรงๆเลยคือยังไม่แต่งใช่ไหมธันวา
เอ้า
ก็ <laughs> ทำไมโยนคำถามมาให้เราอะ ก็รู้สึกว่าก็อย่างที่ตอบไปแหละฮะก็เราเราก็แบบยังโฟกัสตรงนี้อยู่ ซึ่งผมผมผมรู้สึกว่าเอ่อเมื่อไหร่พร้อมเดี๋ยวเราจะแจ้งเร็วๆนี้แน่ๆครับ
เร็วๆนี้
ธันวาชอบหินอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้ว
เดี๋ยวจะแจ้งเร็วๆนี้แน่
ถามจริงๆคุยกันมาก่อนป่ะเนี่ยสรุปว่ายังไง
ผมผม
ไม่ได้คุยไงพี่หนูก็งงเหมือนกัน
เหมือนธันวาอยากจะแต่งแล้วนะเออธันวาพร้อมที่จะแต่งแล้วนะ
ผม
คือ
ต้องถามทางผู้หญิงมากกว่า
พี่ต้องตอบตอนนี้คำตอบที่ขอขอพี่เลย
คือจะบอกว่าไงดีคือเฮ้ย <laughs> คือธันวาเขาก็แบบเหมือนเขาก็อยากแหละค่ะอะไรเงี้ยแต่กินนะบอกว่าแบบเออกินยังมีความฝันและอีกอย่างหนึ่งคือพ่อกินเพิ่งเสียไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วกินก็เหลือคุณแม่คนเดียวแล้วกินแบบกินอยากอยู่กับคุณแม่ก่อนอยากให้ความสุขในบั้นปลายชีวิตของเขาที่เราสามารถทำได้ให้กับเขามากที่สุดที่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งธันวาตอนแรกเขาก็เข้าไม่ใช่ตอนแรกเขาเข้าใจเขาเข้าใจแล้วเขาก็รู้อะไรเงี้ยว่าเออบ้านเราแบบเออบ้านกินยังมีหลายๆอย่างมีภาระหลายๆอย่างโอเคมีหนี้สินด้วยแล้วคุณแม่ก็เหลือคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วน้องกินอีกสองคนก็คือน้องก็แบบไปแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนก็ไปอยู่กับแฟนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้องคนเล็กก็คือต้องทำงานเนี้ยเท่ากับว่าในบ้านเนี่ยตอนนี้เหลือแค่กินกับแม่สองคนซึ่งรู้สึกว่าถ้าถ้ามันถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องแต่งงานกันนั่นหมายความว่ากินอาจจะต้อง move ไปอยู่บางที่หรือแกจะต้องย้ายไปอยู่ที่ลาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยกินกินกินคงไม่กล้าทิ้งแม่ไว้คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ hurt มาหลายๆอย่างแล้วเงี้ยเราอยากเราเลยอยาก support ความรู้สึกของแม่ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ซึ่งธันวาเข้าใจกินก็เลยโอเคเพราะฉะนั้นเรื่องงานแต่งงานมันก็เลยแบบจริงๆสำหรับกินอ่ะไม่ได้สำคัญกินรู้สึกว่าแค่เราอยู่ด้วยกันไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยกินก็ไม่ติดเลยเงี้ยค่ะอืมอาจจะแบบทุกคนอาจจะแบบอ้าวทำไมอย่างนี้คือกินรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนสองคนในการคุยกันมากกว่าแล้วเราไม่ได้มองว่าหุยจะต้องแบบรับซองมีพิธีรีตองเนี้ยกินรู้สึกว่าวันนี้เราเติบโตมาขนาดนี้ได้อะรับซอง
ครับผม
<laughs> รับซองเนอะคะรับซอง
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
เออรับซองมีพิธีรีตองอุ้ยได้ซองมาแล้วขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูรู้สึกว่าณวันนี้เราสบายใจกับจุดจุดนี้เนาะสบายใจที่แบบว่าเราเออคบกันไปเรื่อยปรึกษากันเป็นเพื่อนกันในทุกๆ moment ถูกไหมธันวาใช่ไหม
แต่เหมือนแต่เหมือนกินจะกังวลเรื่องนี้แต่ธันวาก็จะพร้อม
ครับผม
support ทุกอย่าง
ใช่ใช่คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันว่าแบบ คือฝั่งทางทางฝั่งบ้านธันวาเขาก็ครอบครัวทางทางลาวเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเห็นว่าคบกันมาแบบเจ็ดปีแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะเอออะไรเงี้ย
อืม
เขาอยากได้หลานด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะแต่กินก็เลยบอกว่าโหแต่ให้เราท้องเบ่งออกมาเราต้องใช้เวลาไงเธอ
ของแบ่ง
เออ
กินความคิดของกรีนแบบเนี้ยกรีนได้คุยกับแม่บ้างไหมแม่ตัวเองอะว่าเออกรีนคิดแบบนี้
<laughs> คุยค่ะคุยคุยค่ะคุณแม่ก็ถามเหมือนกันว่าเอายังไงอนาคตทำยังไงอะไรเงี้ยกับใช่ไหมอะไรเงี้ยกิ๊กก็บอกว่า ก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะแม่ตอนนี้กิ๊กรู้สึกว่าเขาก็ดีที่สุดนะเขาก็ดีกับเราทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สม่ำเสมอกับเราอะไรเงี้ยค่ะเออซึ่งเขาแล้วแน่นอนแหละเราแบบเป็นคนที่มาจากต่างต่างเลือดต่างเนื้อเนาะเราก็แบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพอเรามาได้คบกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับจูนกันตลอดเนี่ยซึ่งสิ่งที่กิ๊กเห็นก็คือเขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เลยอะไรเงี้ยพยายามจะปรับเพื่อเข้าหาเราทุกอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ เอาจริงๆจริงๆนี่พูดจริงๆโหดูเป็นงานเป็นการมากจริงๆค่ะซึ่งแต่ว่าณตอนนี้เราเหมือนแบบเราแบกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะธันวาเองก็แบกเหมือนกันอะไรเงี้ยกิ๊กก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากโฟกัสในเรื่องของงานของเราก่อนอะไรเงี้ยธุรกิจของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน
พี่ขออนุญาตถามเรื่องธุรกิจหน่อยครับ ที่เราได้ปิดตัวไปตอนนี้โควิดโอเคขึ้นแล้ว จะมีการกลับมาเปิดอีกไหมครับธันวา
ครับตอนนี้ก็เอ่อแกรมก็ปิดตัวไปช่วงโควิดเนาะผมก็รู้สึกว่าเอ่อเราก็เคลียร์เรื่องธุรกิจหลายๆอย่างแล้วเราก็กลับมาโฟกัสในเรื่องของ เอ่อผลงานละครแล้วก็เรื่องวงการบันเทิงมากขึ้นผมก็มีโอกาสแบบเอ่อได้คุยกับกรีนแล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้เราก็เอ่อชะลอในการลงทุนไปก่อนแล้วก็เราก็แบบโฟกัสในเรื่องของเอ่อละครไปก่อนแล้วก็เอ่อระหว่างนี้ผมก็ ทำอาหารฝึกแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ consult ไปเรื่อยๆเกี่ยวกับแบบเรื่องเมนูอาหาร ซึ่งผมเชื่อว่ายังไงผมรักในสิ่งนี้ ผมมั่นใจว่าในอนาคตก็ เอ่อต้องมีแน่นอนในเรื่องการเปิดธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยก็ยังไงเดี๋ยวก็อัปเดตให้พี่ๆฟัง
ถ้าเกิดว่าธันวาเปิดธุรกิจก็จะเชิญพี่ทุกคนมานะคะเพราะว่าเขาตั้งใจทำทุกเมนูจริงๆอันนี้กินพร้อม support เขาจริงๆค่ะอืมใช่
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ยังโฟกัสในเรื่องของรายการ MasterChef ด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากแบบแข่งขันให้ดีที่สุดแล้วก็ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ